มากันที่สายต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าจะให้เรียกชื่อคุณว่าอะไรดีครับ
เรียกผมว่าคุณหนวดแล้วกันครับ คือเรื่องมันเริ่มจาก
แต่ละบ้านในหมู่บ้านเนี้ย ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงต่างคนต่างอยู่ ผมแนะนำให้อยู่กันอย่างสงบเงียบๆสองคนสามีภรรยาในบ้านพอครับ
หน้าบ้านผมอ่ะมียามคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าบ้านแล้วพอผมจะเอาข้าวน้ำออกไปให้แกกินแกก็หายไปเหลือแต่ขวดน้ำยังไม่เปิดกับอาหารที่ปักธูปไว้
คุณวินเห็นใช่ไหมครับ
เห็นนั่นแหละครับ
อย่าบอกว่าธูปดอกเดียวเหรอ
วันนี้แพทได้คุยกับคนข้างบ้านด้วยนะ
เขาเป็นผู้หญิงสวยเลยแหละวิน
บ้านมึงมีผีทำไมมึงไม่บอกก่อนวะ
คุณไม่ทำตามกฎที่บอกไว้ใช่ไหม
กฎอะไร
ก็ห้ามไปยุ่งกับบ้านหลังอื่นโดยเฉพาะบ้านข้างๆ
บ้านนี้พลังงานไม่ดีเลยและแรงอาฆาตสูงมากหนูเห็นพวกมัน
ประกาศขายแต่ยังขายไม่ได้หรอ
วินขายบ้านหลังนั้นเถอะครอบครัวไม่ใช่หรอที่เป็นบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นผียังไงวินก็จะสู้วินไม่กลัวแม่ บ้านกู กฎของกูไอ้เหี้ย
วิน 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 วิน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
จ๊ะ เอ๋ ใครเอ่ยจ๊ะเอ๋ ใครเอ่ย
จ๊ะเอ๋